คนที่เดินจากคุณไป คนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกไหม ขอย้ำเวลานี้ เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ สำหรับคนที่อยากให้มีการกลับมาสำหรับคนที่ไม่มีการให้กลับมาผ่านได้นะ เวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกไหม คนที่ทิ้งคุณไป เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ห้าใบนะ คนคนนี้ของคุณ เขายังอยากกลับ เขายังอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อีกครั้งไหม ห้าใบ เป็นคลิปแรนดอม หนึ่งไม้เท้าใต้สำรับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้ของคุณ อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขา สามารถสลับกันได้นะ เวลานี้เขาคิดถึงคุณนะ เขาส่องคุณ คนที่ทิ้งคุณไป คนที่เดินจากคุณไป เวลานี้เขาส่องคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู King of Cup เขายังรู้สึกดีกับคุณนะ คนทางไกลคนนี้ เขายังมีความรู้สึกดีกับคุณตลอดเวลา King of Cup ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เวลานี้เขาคิดมาก เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ เขาคิดเยอะจริงๆ คนคนนี้ Four of Cup เขานั่งทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ที่เขาทิ้งคุณมา ที่เขาเดินจากคุณมา เขาคิดมากเวลานี้ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดมากมายเวลานี้ The Lover เขายังรักคุณนะ คนคนนี้เขายังไม่เคยลืมคุณ เขายังมีคุณในใจเขาเสมอ เขารักคุณนะ คนคนนี้ The Lover เขายังรักคุณตลอดเวลา คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Six of Wands เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณนะ คนคนนี้ เขา จะเดินทาง คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะ คนคนนี้กับคุณ เขามีความคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาพยายามมากมายที่จะเข้าหาคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟสามใบ เขาอยากจะมาเริ่มต้นคุณนะ เขาพยายามที่จะเดินทางมาหาคุณ เขาพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ เขาคิดมากเวลานี้ คนคนนี้ของคุณ